อ่ะสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าน้องเตยสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
น้องเตยบ่
แม่นจ้ะ
แม่น
อ๋อน้องเตยเนาะน้องเตยคือได้ยินว่าน้องเตยเนี่ยฝันแม่น
แม่น แต่ก่อนก่อน
อ๋อแต่กันก่อนบ่ลูก
แม่น
ฝันนี่น้องเตยสิฝันได้เป็นโตเลยบ่ยามฝันได้
แม่น
อืมแล้วก็น้องเตยบอกไผ
บอกแม่
บอกแม่ แม่ซื้อบ่บัดนี้
แม่ บ่
อืมแม่บ่ซื้อ
แม่น
บัดนี้งวดอันผ่านๆมาน้องเตยเฮ็ดหยังบัดนี้
อือ เขียนเลขแล้วก็ไปซ่อนไว้
อืมเขียนเลขซ่อนไว้
แม่น
ซ่อนจั่งใดลูก
ว่าแบบไปซ่อนไว้ใต้สาด
ไปเสื่อง
แม่น ไปเสี่ยง
เอาไปเสื่องไว้สาดไว้หมอนไปซั้นบ่อ๋อ
แม่น
แล้วเป็นจั่งใดบัดนี้ซ่อนแล้ว
<laughs>
เลขมันเข้าบ่รึจั่งใด
แม่น เลขมันเข้า
อ๋อ
อืมอีหล่าบ่ได้บอกไผบ่
อือ บอกแต่แม่
บอกแม่อีก
แม่น
อืมเพราะว่าอีหล่าอยู่กับอยู่กับแม่บ่
จ้ะ
แม่แม่ซื้อบ่บัดนี้
บ่
แม่เป็นคนบ่บ่ซื้อเลขบ่
แม่น
โอ้ยคือเสียดายแท้
บอกจักโตลูก
บางเที่ยก็สาม บางเที่ยก็สอง
อืมก็แล้วแต่งวดได้แม่นบ่ลูก
แม่น
แสดงว่าหลายๆงวดที่ผ่านมานี่ ตัวเลขที่เราเคยบอกหรือว่าเคยเสื่องนี่ เลขมันเข้าบ่ลูก
แม่น
อืม
แสดงว่าน้องเตยนี่ก็สิ
แสดงว่าเราสิเป็นคนมีเซนส์เนาะ
คือว่าน้องเตยมักสวดมนต์บ่ลูก
แม่น
ได้ยินว่า
สวดซุมื้อ
เอาสวดมนต์คุมื้อ
แม่น
ทุกมื้อมื้อนี้ก็คือสวดทุกวันเวลาเท่าใดลูกยามสวด
ประมาณหกโมง
ยามมื้อแลงบ่
โอ้หกโมงแลง
แม่น
อ๋อสวดมนต์ก่อนนอนเฮานี่บ่ลูก
แม่น
ทุกวันเลยเหรอลูก
จ้ะ
แสดงว่าเพิ่นมีอันนี้ทางนี้เนาะ
เพิ่นเนาะอาจจะเป็นสื่อมา
เพราะว่าคันซั้นเพิ่นบ่ได้เลขเด้คันคิดอยากเขียนลางเที่ยคันบ่ฝันคิดอยากเขียนเลขก็เขียนแล้วก็เอาไปไว้ใต้หมอนไว้ใต้สาดจั่งซี้มันก็สิถูกเลยแม่นบ่ลูก
จ้ะ
คันแต่ว่าลางเที่ยก็สิฝันเป็นความฝันแล้วก็บอกอีแม่
แม่น แม่น
แต่ว่าอีแม่ของน้องเตยนี่เพิ่นผันบ่แม่นคนซื้อเลขเนาะเว้าง่าย
แม่น
อืม
ๆโอ้เอ้าบัดนี้เรามาพ้อมาถึงแล้วเนาะ
F ค่ะ เอฟ ซี ฟังแล้วเป็นจั่งใดพี่น้องก็คือลักษณะแบบนี้เนาะ ถ้าแม่นว่าเพิ่นเอาตัวเลขไปเพิ่นได้ตัวเลขมาเนาะ
ค่ะ
ถ้ามีโชคจั่งซี้ก็เป็นตาน่าติดตามอยู่เด้ เอฟ ซี เพราะว่าบ่หลายโตเด้ว่าซั่นแม่นบ่ลูกจักโตลูก
ประมาณ บางเทื่อก็สาม บางเทื่อก็สอง
แต่ว่า
สามโตกับสองโตแค่นั้นบ่
แม่น
หางเดียวเม็ดเดียวบ่แต่ละงวด
แม่น
โอ้ได้แค่หางเดียวเม็ดเดียว เอฟ ซี
แล้วก็น้องเป็นคนมักสวดมนต์
อืม
ก็เบิ่งเด็กน้อยเด็กน้อยอายุส่ำน้องเตยอายุจักปีลูก
อายุสิบหก
สิบหก
สิบหกปี
กำลังเข้าสู่วัยรุ่น
อื
ปกติเขาบ่มาสวดมนต์จั่งซี้เดะ
ม คิดจั่งใดอีหล่าคืออยากสวดมนต์ลูก
เนาะ
มันเป็นจั่งใด อยู่ซื่อซื่อก็อยากสวดบ่รึจั่งใด
อืม อยู่ซื่อซื่อมันก็อยากสวดเอง
อ๋อ
แต่ว่าก็สิสวดก็คือสวดอันก่อนเราสินอนยามมื้อแลงจั่งซี้แม่นบ่ลูก
แม่น
ยามมื้อแลงนี่อีหล่าสวดคาถาหยังลูก
สวดคาถาแบบ จำบ่ได้ มันหลาย
อ๋อเบิ่ง อีหล่าเบิ่งในหนังสือ ไอ้ สวดมนต์
แม่น
ก็เลยว่าสวดไปตามบท
แม่น
หนังสือสวดมนต์แม่นบ่
แม่นจ้ะ
อ๋อ
สวดมนต์เสร็จก็นั่งสมาธิห้านาที
ทุกวัน
แม่น
หลังจากนั่งเสร็จแล้ว มันบัดนี้เลขมันได้จั่งใดลูก มันมาแบบใด
มันมาแบบตอนนอน
หมายความว่าหลังจากสวดแล้วก็นั่งสมาธิ บัดนอนบ่
แม่น แม่น
เป็นฝันบ่รึเป็นหยัง
กับฝันน่ะ
แบบฝัน
อ๋อ อันนี้คือลักษณะที่มาของเลข
ที่ผ่านๆมา
ค่ะ
ที่เราบ่ได้มาติดตาม แต่ว่าบัดนี้เราเราของก็รู้เนาะเพราะว่าแม่เพิ่นได้ยินจากแม่เพิ่นแว่วๆแล้วแม่เพิ่นว่าอุ๊ยน้องเตยบอกแต่ว่าแม่บ่คนบ่แม่นคนซื้อเลขเขาว่าเนาะ
ค่ะ คือเจ๊ตังกับมนทการเพิ่งมาเจอน้องเป็นครั้งแรกนะคะ น้องอะไรนะคะ
น้องเตย
น้องเตยนะคะ เอฟ ซี ก็น้องน่าจะเป็นคนมีเซนส์นะคะท่านผู้ชมเนาะ
มักสวดมนต์
แมน
ก็ฟังแต่ว่ามักสวดมนต์
แมน
เอาบัดนี้เข้าเรื่องเด้บัดนี้สำหรับงวดนี้งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนี่เว้าให้ได้ยินจั่งซี้แล้วอยากรู้อยากฟังเด้บัดนี้น้องเตยมีตัวเลขมีหยังเป็นตาฝากแม่แม่บ่ลูก
F งวดนี้หลังจากที่สวดมนต์แล้วก็ไอ้นั่งสมาธิในงวดนี้อีหลาได้เลขไป
ยัง
โอ้บ่ทันได้ได้บ่
แม่น
อ๋อ แล้วมัน แล้วปกติสิได้ในช่วงใดมื้อใด อ่ะ
เป็นตาได้เลขอันใดซั้นมาฝากเพิ่น
แล้ว
หนูไปไหว้ตาทองกับแม่ หนูได้เลขมา
โอ้อีหล่าไปไหว้ตาทองตาทองนี่ตาทองอยู่ไสลูก
ตา
อยู่พระธาตุกองข้าวน้อย
อ๋อกองขอน้อยค่ะแม่อิหยังที่เป็นเฮา
ตำนาน
ตำนานมาแต่กี้เนาะ
อืม กองเขาหน่อยค่ะแม่
อีหล่าไปกับแม่บ่ลูก
แม่นจ้ะ
อีหล่าไปจั่งใดลูกเว้าสู่ฟังแหน่
ไปแล้วก็ไป เอ๊ะ จะไดได้ ได้โชคมาฝาก เอฟ ซี อยู่บ่รึจั่งใด
ได้
อ๋อ ได้ ได้เลขมาฝาก เอฟ ซี อยู่
แม่น
ค่ะ เป็นจั่งใดได้ตัวใดลูก ได้เลขตัวใด
ได้ เลขหนึ่งสี่
อ๋อ ได้หนึ่งสี่
แม่น
ได้สองโตบ่ลูกบ่มีสามโตบ่
อือ สอง สามตัวก็สองหนึ่งสี่
โอ
อีหล่าไปเฮ็ดจั่ง้ใดคือได้คือได้เลขตัวนี้มาลูก
ไป ไปเสี่ยงเซียมซี
อืมไปนั่งอธิษฐานไปนั่ง
อืม
แม่น
ไป ไปก็เลยแบบว่าไปหม้องนี้ปุ๊บนี่ เราได้ไปนั่งสมาธิไปอธิษฐานขอเพิ่นบ่จ้ะ
ขอ
อ๋อ อีหล่าอธิษฐาน อั่น ว่าจั่งใดบอกเพิ่น ขอโชคบ่รึจั่งใด
แบบ
ขอรางวัลที่หนึ่ง
ฮะ ขอเลขบ่ลูก
แม่น
ขอรางวัลที่หนึ่งตลอด
ขอพวกโชคลาภจั่งซี้
โอ้ย
ก็เลยไปเสี่ยงเซียมซีนำ
แม่น
อ๋อบัดนี้มันเลยตกลงมา ตัวไม้เซียมซี่ตกลงมาเป็นเลข
ได้ตัวใดลูก
หนึ่งสี่
อืม
แล้วก็สองหนึ่งสี่
สรุปอีหลาได้เลขสามตัวบ่
แม่น
แต่ว่าหนึ่งสี่น่ะมันสิคู่กันแม่นบ่ลูก
แม่น
เลขสองค่อยตกลงมาทีหลังแม่นบ่
แม่นจ้ะ
กะน้องกะเว้าซื่อๆเด้อพี่น้องเว้าให้ฟังว่าน้องเขินกล้องเดี๋ยวนี้
แม่น
เพิ่นเลยเว้า
เที่ยแรก
แม่นคืออยากบอก เอฟ ซี ว่าน้องก็บ่เคยออกสื่ออาถ้าถามว่าคือลักษณะคือเฮามาฟังแล้วคือน้องเป็นแม่นๆเนาะแต่ว่าพอมาเจอกล้องน้องก็สิตื่นๆจักหน่อย
แม่นอยู่
เพราะว่าเพิ่นบอกแต่กับแม่เพิ่นแม่เพิ่นได้ว่าอีน้องเตยบอกเลขบอกเฮาก็เลยได้มาถามน้องน้องก็น่ากายนะก็เขินน่ะล่ะเด็กน้อยสิบหกเนาะ
แม่น ค่ะ <laughs>
จะบอกง่ายๆคือสาวน้อย
ก็กำลังเขิน แม่นผู้สาวส่ำน้อย
ค่ะ
แม่นเป็นสาวป้อป้อม
เอาเอาเป็นว่าเอฟ ซี ที่เขามาฟังกะจะฝ่าเว้าให้ทั้งแอดมินทั้งน้องเพราะว่าเฮาก็เพิ่งมาเจอกันต่างคนต่างตื่นกัน
น้องก็บ่รู้จักเฮาคือว่า
ตื่นกล้องคือกัน
ค่ะเอา
แต่น้องน้องออกสื่อให้นี่ก็ดีใจแล้ว
ดีแล้ว
ก็ดีแล้ว
บัดนี้เดี๋ยวสิให้น้องเพิ่นโชว์ตัวเลขให้ เอฟ ซี นะคะไปเป็นแนวทางเบิ่งเนาะค่ะเนาะเฮาก็บ่รู้ว่าคือที่ผ่านมามันเข้าก็จริงอยู่แต่ว่าบัดนี้น้องเพิ่นเอาให้งวดนี้ก็อยากให้ เอฟซีพิจารณาเบิ่ง
สิเป็นจั่งใดเนาะ ค่ะ
เทื่อพี่น้องเพิ่นมักเพิ่นชอบนำเนาะ
ค่ะก็เพื่อก็บ่แน่เด้อาจจะเป็นตัวเลขที่สิให้โชค เอฟ ซี ก็ได้ปะสิไปตามน้องเตยให้หน่อยอีกดิบัดนี้เนาะ
อืมบ่แน่เดี๋ยวหาเที่ยตาทองเพิ่นเหลือโตนเนาะ
แม่น เบิ่ง เบิ่งลักษณะเราเป็นคนมีเส้นนะคะ เอฟ ซี โชว์ให้เพิ่นเบิ่งในลูก
เอาใส่หน้าเอิกเด้อล่ะ
น้องเตยนะคะเพิ่งออกสื่อครั้งแรกนะคะ
เขินกล่องแล้วถึงคือเฮาตะกี้มันเอาผู้สาวทำน้อยเห็นใบบอก
ฮะ <laughs> เพิ่นก็อยากอายเนาะ
เห็นใบไม้ล้นกับหัว
<laughs>
เป็นสาวน้อยอยากอายเนาะ
อันยกขึ้นนิดนึง
หายากแต่เด้ผู้สาวสิมานั่งเว้าเลขให้นี่
เออโอเค
พอแล้ว
<laughs> แต่ว่าน้องเตยนั่นเลาเป็นเด็กน้อยมีเส้นเนาะ
อ่ะ อ่ะนิ่งๆนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวนะแป๊บนึง เอฟ ซี ที่เข้ามานะคะก็เป็นตัวเลขแนวทางของน้องเตยในครั้งแรกงวดแรกนะคะที่แอดมินนะคะ
ออกสื่อครั้งแรก
มนทการเจ๊ตังนะคะแล้วก็มาถ่ายขอน้องนะคะจริงๆน้องไม่อยากออกเด้อพี่น้องแต่ว่าเฮาขอว่าบอก เอฟ ซี แน่เธอเพิ่นโศกเพิ่นหมานำสิแม่ค่ะ เอฟ ซี เนาะ
น้องก็เลยจ้าออกก็ได้
ตัวใดมนทการบอก เอฟ ซี แน่
สองหนึ่งสี่แต่ตัวน้องมาค่ะๆเพราะว่ามันเป็น
ต้นก่อนบ่
เจมซี่ลนก่อนมันเป็นเลขสองตัวเลขหนึ่งสี่
ค่ะ
หนึ่งสี่สี่หนึ่งเท่ากับใบน้ำเนาะค่ะปานนี้น้องเลยขอพะเยาอีกเทียที่สองมันก็เลยลดลงมาเป็นเลขสองน้องก็เลยเอาสองหนึ่งสี่
ค่ะ
กระสมุนเนี่ยสี่หนึ่งสองยังอยู่ในนั่นล่ะเนาะ
หมุนเอาอ่ะโอเค
หมุนเอาพี่น้องหมุนเอา
เอา ลงก็ได้ลูกแต่น้องก็คือว่าล่ะเด็กหน่อยยังเขินก่อนต่อไปอาจสิเริ่มเรื่องเริ่มสนิทอาจสิเว้าเก่งกว่านี้ก็ได้เนาะค่ะ
เตือน
ลูก
เอฟ ซี
น้องเตยเอ่อเลขนั่งสมาธิแล้วก็เลขที่หลังจากสวดน้ำมนต์สวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธินี้ยังไม่ได้นะลูกเนาะ
แม่น
ปกติก็จะได้จากตัวตรงนี้ด้วยแต่งวดนี้ยังไม่ได้
แม่น
บัดนี้จักสิได้ยามใดให้ เอฟ ซี รอสักก่อนบ่ลูกนึกจังได
แม่น รอก่อน
บ่มื้อนี้วันที่เท่าใดคะแอดมิน
มื้อนี้วันที่
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
ก็มีเวลาอยู่เด้เนาะ
เหลืออีกหลายมื้ออยู่
เหลืออีกหลายมื้ออยู่
คันซั้นก็คือเดี๋ยวจังจะมาตามน้องเตยให้อีกเทื่อนึง
มาตามอีกเทื่อนึงเอา
เนาะลูกเนาะเผื่อเผื่อ
บ่ซั่นก็อาจสิโทรมาก็ได้
จะได้
อืมเรื่องโทรมา
เนาะคันบ่ได้มาก็โทรมาอ่ะเดี๋ยวสำหรับเลขนั่งสมาธิกับเลขความฝันน้องเตยให้
ค่ะ
เอฟ ซี พิมพ์รอแต่น้องก็ยังมีตัวเลขแนวทางจากตาท่องเนาะน้องสิเอิ้นตาท่องมาฝาก เอฟ ซี ก็คือสองหนึ่งสี่
ค่ะ
อันนี้เป็นแนวทางของน้องเตยนะคะงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดออกสื่อครั้งแรกนะคะแต่ว่าที่ผ่านๆมาที่เฮายังบ่ทันเห็นในพอนอน่ะเพิ่นก็ถือมาดูมาบ่อยจากความฝันกับเลขนั่งสมาธิแล้วก็เป็นเลขที่ก็คล้ายๆว่าน้องนั่งสมาธิเราเพิ่นสิคิดมากขึ้นอยากเขียนตัวใดก็เขียน
เขาเอิ้นว่าไอ้น้องเตยคนมีเซนส์
ก็ประมาณนั้นนะคะ
เนาะ เอาตามนี้เนาะนะคะจังไดขอบคุณน้องเตยหลายๆนะคะ ที่มาเว้ามาเล่าสู่ฟังแล้วก็แบ่งปันแนวทาง ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไลฟ์หน้านะคะ ให้ เอฟ ซี พิมพ์รอนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ